I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever. Hold up, never mind. Oh, I.
สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาอยู่กับแนนอีกแล้วนะคะ กับ Channel Fzk Frozen <laughs> ก็วันนี้นะคะแนนจะมาลงแรงเนาะหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยพยายามไต่ขึ้น Diamond ตอนนี้แนนขึ้นมาอยู่ Diamond แล้ว แต่อีกแค่ ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะหมดซีซั่นที่ หนึ่ง แล้ว มาดูกันว่าแนนจะสามารถขยับขั้นไปเป็น Diamond สี่ได้หรือเปล่า รีบไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไปแล้วจ้า พี่ฟ้าออกตัวแล้วอู้ อ้าว บ้าจริง ทะลุทุกกล่อง มันไม่ใช่แล้วนะคะ แบบนี้แนนว่า เฮ้ย ทำไมรถเขากระโดดอ่ะ นี่ ปล่อยหมอกก่อนจ้า โอ้ย ยู เอฟ โอ ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ หืม เอาหมึกไปกินไป อ่ะ เป็นไงล่ะ หลงทางกันไปดิครับ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนเรากำลัง อุ้ยเพื่อนโดนพายุ เออมองไม่เห็น เพื่อนผี ส่งในตัดให้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งช่องไม่ว่าง ที่หนึ่งช่องไม่ว่าง ส่งในตัดให้ที่หนึ่ง ฉันจะดูดข้างหลังไว้เอง มันนี่นะ ดูด ส่งโล่ให้เพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวที่หนึ่งโดนเจ็บหนัก บอกเลยนี่ support มืออาชีพ ว้าว เอ้ย อย่าดูดเพื่อนผม อ๋อ ฟ้าผ่าค่ะ ฟ้าผ่า เหมยลี่ นำเขาไปเลยลูก เหมยลี่ อืม โอ้ย เหมยลี่ เหมยลี่วะ <laughs> เหมยลี่โดน ฟ้า โดน ยู เอฟ โอ ทิ้งกล้วย อ่า มาดิครับ นั่นไง มีคนเหยียบกล้วย โอ้ย โอ้ย พายุ พายุโหมกระหน่ำ โอ้ย เจ็บ อ๋อ เจ็บค่ะ เฮ้ย ส่ง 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 ส่งสายฟ้ามาคืนฉัน ใส่หมึกไปดิครับ หลงทางกันไปดิครับ นี่ สายฟ้ากันให้หมด ทีมเราขึ้นนำแล้วนะคะ ตอนนี้ ใช่หรือเปล่าวะ อ่า ใช่ใช่ เดี๋ยวดูดคนหน้าไว้ให้เองจ้า ไม่ต้องกลัว หมึกมาหมึกกลับไม่โกง ให้เหมยลี่เอาไปไว้ใส่เวลาที่โดนที่สองนำดีกว่านะ โอ๊ย อุ้ยพายุ เฮ้ย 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 ไม่มีไอเทมโจมตีเลย ที่สอง เข้าเส้นชัยไปเลย เข้าเส้นชัยไปเลย ที่สอง ส่งในตัดให้แล้ว ไปเลย ไปเลย กดโล่ให้ กดโล่ให้ สวยนะ โอ้โห เพื่อนเราทำดีมาก อ่า คิงโรตี เหมยลี่ขี่โพนะคะ กับแซบตาชัยครัว อะไรไม่รู้ ตอนนี้ได้มาห้าคะแนน โอ้ โห น่าจะต้องเล่นอีกสามตา กว่าจะได้สอบ โอ้ ไม่ทันแน่เลยอะ ไม่เป็นไรนะคะ ลองก่อน ได้แค่ไหนแค่นั้นนะ ซีซั่นนี้ ไปจ้า ที่เห็นรถสีฟ้านี้นะคะ ก็คือเป็นผลพวงจากคนที่เติมแล้วเขาได้แต่เกลือนะคะ เขาก็เลยเลือก เอารถนี้มาใช้ เฮ้ย เราอยากให้ศัตรูนำตอนนี้อะ โอ้ย ไม่ทันแล้ว ตอนแรกกะจะใส่ ยู เอฟ โอ ตอนเขาขึ้นเนินนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่จะแบบว่า เจ็บใจมากอะแก คือฉันกำลังขึ้นเนินแล้วแกมาใส่ ยู เอฟ โอ ฉันอย่างเงี้ย ไปแล้ว อุ้ย อย่า โอ้ย เรามาเลย โอ้ โห ลอยกลางอากาศ โอ้ จิตใจทำด้วยอะไร จิตใจทำด้วยอะไร ใครยิง มา อืม โอ้ย โอ้ย ฟ้าผ่า นำเหรอ เอา ยู เอฟ โอ ไปกิน เอา ยู เอฟ โอ ไปกิน โอ้ย ชน เอาคูปี้ไปกินจ้า อ่า ตรงนี้นะไม่แน่ใจนะว่าทางลัดที่เขาวิ่งแบบไม่วิ่งบนถนนน่ะ มันวิ่งกันยังไง เฮ้ย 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 รถระเบิด รถระเบิด นั่นไง นั่นไง ดิฉันจะคอย support เพื่อนเอง อย่าทำเพื่อนฉัน เอาคุกกี้ไปกิน มา มา โอ๊ย โอ๊ย ไม่ควรเลยนะ อันนี้ทำตัวเองแท้ๆ ส่งโล่ให้คนที่หนึ่ง โห อืม อืม กลัวคนหน้าเขาจะ นั่นไง โอ้โห โอ้โห ต่อหน้าต่อตา นะคะ โหเพิ่งได้โลช่วยเพื่อน คือเพื่อนที่หนึ่งเราเมื่อกี้ แนนไม่มีของป้องกันอะไรส่งให้เขาเลยอะ อืม อ้าววิ่งผ่ากล่องแบบนี้อีกแล้วนะ อืมส่งของไปให้คนหลัง อ้อยอ้อย อ้าวโดนพายุตัวเอง โคตรแย่ โคตรแย่ ส่งในตัดให้เพื่อนไป โอ้มืดมืดมืดมากเลย ไปเลย อืม อืมขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้ยขีปนาวุธ อืมอืม ไปจ้าที่สอง วิ่งไปเลย รู้สึกเพื่อนเราจะ โดนลุม โหเกลียดรถนี้มาก เออเพื่อนสวยดูดเขาไว้ โอ้ยไม่เอาคูฟี่อุ้ยขอบคุณมากนะครับเพื่อน เฮ้ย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 ฉันมีในตัดฉันมีในตัด โอ้ยไม่ทันไม่ทัน อืมไม่มีอุปกรณ์ยิงคนหน้า จบแล้ววันนี้ จบแล้ววันนี้ โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะ อ้าว rank mode ยังไม่เปิด ยังไม่หมดเวลาเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ซีซั่นที่หนึ่งนะคะ กับเกม Speed Drifter นั้นก็น่าจะจบที่ Diamond V นะคะ หรือว่าไดห้านั่นเอง ก็ไว้เจอกันใหม่ซีซั่นหน้านะคะแนนก็ จะพยายามเล่น โหมดให้ item ขึ้นมาให้ได้ เพราะว่า skill การเล่นโหมด Racing ของเรานั้นชนกำแพงยับมากๆ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย